สวัสดีค่ะ วันนี้ นักศึกษาจากรุ่น 9 ของมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมินะคะ ของศูนย์การศึกษาคง ก็จะมา ศึกษาเกี่ยวกับธุรกิจการทำพวงหรีดของธุรกิจชุมชนนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาอาจารย์ ดร.อัญชลีชัยศรีซึ่งสมาชิกนะคะ 1 ดิฉันนางสาวอริรัตน์ทองนอก
นางสำเนียงนรินทร์นอกค่ะ
นางพาชื่นปาทานค่ะ
นางสาวชนิดาพุทธายะค่ะ
นายสุวิทย์จันทวงศ์ครับ
นางวรรณมาลาเชียงทอง
นายสุริยาบนกลางครับ
นายคมสันสุมิตนะครับ
นายบุญส่งจัดนอกครับ
นางสาวพัชรินทร์ประจงจิตค่ะ
ดิฉันนางสาวจิวันแซ่ง้วน
ผมนายสำลีชวนกลาง
ค่ะวันนี้เราจะมาศึกษาเกี่ยวกับธุรกิจชุมชนการทำพวงหรีดนะคะ ของนาง ประจวบภัยพิราชนะคะ อยู่ที่บ้านสนวน ตำบลภูขาดอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ซึ่งความเป็นมา อันนี้เริ่มทำตั้งแต่เริ่มกิจการมาตั้งแต่ ปีพ.ศ.เท่าไหร่คะ
52ค่ะ
ค่ะ เริ่มทำตั้งแต่ปีพ.ศ. 2552 นะคะ เริ่มกิจการมากิจการเป็นไงบ้างคะ
กันเรื่อย
เรื่อยๆก็คือคนมาสั่งตลอดใช่ไหมคะ
งานตามบ้านเขาก็มาสั่ง
ค่ะ
แล้วก็ทำไปธกสวันละบาทอะไรอย่างเงี้ย ชมรมอสมอะไรเงี้ย
อันนี้คือเป็นการระดมความคิดเป็นของชุมชนเลยใช่ไหมคะ เป็นธุรกิจของชุมชนเลย เวลาว่างจากการประกอบ ทำนาทำไร่ การเกษตรกรรมก็อันนี้เป็นอาชีพเสริมของชุมชนใช่ไหมคะ แล้วมีสมาชิกทั้งหมดในกลุ่มทั้งหมดกี่คนคะ
ก็9 คน
ทั้งหมด9คนใช่ไหมคะ
จ้ะ ซื้อเขาค่ะ
อ๋อ ก็มีการซื้อด้วยแล้วก็ใช้วัตถุดิบที่มีในชุมชนด้วยใช่ไหมคะ แล้ว ส่วนมากนี้จะไปจำหน่ายที่ไหนคะ มีลูกค้าประจำไหมหรือว่ามีที่ส่งประจำไหมคะ
ตามร้านแล้วก็ตามบ้านที่งานศพค่ะ
เขาก็มาสั่งใช่ไหม
ที่เขตแถวเนี่ยใครตายเขาก็มาสั่ง
แล้วก็มีร้านประจำที่ส่งอยู่ในตลาดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ตามอบต.ตามหน่วยงานราชการใช่ไหมคะโอเค
นี่ค่ะ เขารู้จักเขาก็มาจ้ะ
ค่ะ การระดมทุนครั้งแรกนี้ก็คือทำเป็นดำเนินการยังไงบ้างคะ
เงินจากสมาชิกในกลุ่มรวมกัน
สมาชิกในกลุ่มทั้งหมดที่บอกว่ามีอยู่ 9คน
ที่มี 9 คนจ้ะ
อ๋อก็คือ ทุนละ 2,000 คนละ 2,000 มาลงก่อนใช่ไหมคะ
จ้ะ
แล้วก็จากกำไรในการขาย
ก็มา
ต่อมา
แบ่งกันนะคะ
อ๋อ โอเคค่ะต่อไปเราจะมาดูวัตถุดิบในการผลิตนะคะส่วนมากก็จะเป็นวัตถุดิบที่หาได้ง่ายๆภายในชุมชนของเรานะคะ อย่างส่วนประกอบอันนึงก็จะเป็นอันนี้ซึ่งจะมีไม้ที่ อันนี้ก็ทำขึ้นมาเองแล้วก็ส่วนประกอบบางอย่างก็ทำขึ้นมาเองบางอย่างที่หาเองไม่ได้ภายในชุมชนเราส่วนมากเขาก็จะไปสั่ง ออกมาเป็น ใช้ในการประกอบนะคะ วัตถุดิบส่วนมากก็จะใช้หาเองได้ภายในชุมชนใช่ไหมคะแล้วก็จะช่วยๆกันประกอบเนาะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะก็ ดู อันแรกนะคะนี่ก็จะเป็นโครงที่จะมาใช้ในการประกอบ ก็จะทำจาก หญ้าอัดแล้วก็ หญ้าอัดแล้วก็ใช้ฟางผูกนะคะทำเป็นโครงเนาะ ค่ะ โอเคต้นธูป หญ้าอันนี้ก็เป็นต้นธูปใช่ไหมคะที่หาเองได้ภายในชุมชนนะคะอันนี้เป็นต้นธูปเนาะอันนี้ใช้ต้นธูปแล้วก็ใช้ปอฟางรัด แล้วก็ใช้ปอฟางในการยึดให้มันเป็นโครงแล้วก็มีโครงเหล็กเพื่อใช้ในการห้อยนะคะ อันดับที่2นี่ค่ะก็จะเป็นการประกอบเป็นตัวรูปทรง ที่เขาก็จะเสียบเป็นอย่างนี้นะคะ ให้เป็นรูปทรงแบบนี้ก็เสียบดอกไม้ที่มีอยู่ที่เขาประกอบเป็น อย่างนี้แล้วก็เอามาเสียบตามรูปทรงที่ทำไว้ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างที่สำเร็จแล้ว ที่ทำขึ้นมาสำเร็จก็ จะมีป้ายชื่อบ่งบอกอีกว่าเป็นจากหน่วยงานไหนที่สั่งมานะคะแล้วก็จะมีป้ายชื่อใส่ให้อีกใช่ไหมคะแต่อันนี้ก็คือสำเร็จโดยที่ยังไม่ได้ใส่ป้ายชื่อก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ ที่ทำสำเร็จแล้ว แล้วการจำหน่ายเนี่ยค่ะระหว่างการส่งตามร้านกับการเหมือนกับว่าเป็นการขายปลีกและขายส่งเรามีทั้งขายปลีกและขายส่งใช่ไหมคะการขายปลีกเนี่ยก็คือ ขาย
บ้านนอกทำบ้านนอก
ค่ะบ้านนอก ขายปลีกนี่ขายราคาแตกต่างละ
300 บาท
300 บาทต่อพวงนะคะแล้วขายส่งตามร้านค้าที่เขามารับประจำอะค่ะ
200เราไปส่งเขาเอง
200 250 ก็คือแตกต่างกันระหว่างขายปลีกกับขายส่งค่ะ ก็คือ สรุปแล้วก็คือว่า มีทั้งขายปลีกและขายส่งนะคะสำหรับพวงหรีดของกลุ่มนี้ แล้วก็ ราคาขายปลีก ก็จะขายอยู่ที่ราคา 300 ต่อพวง และราคาขายส่งตามร้านที่เขาส่งประจำที่เขาเอาไปส่งเองก็คือมีร้านประจำที่เขาส่งอยู่ก็จะขายในราคา 250 ซึ่งจะแตกต่างกันค่ะ ซึ่งธุรกิจตัวนี้นะคะ ก็ โดยรวมแล้วเฉลี่ยขายได้เดือนละประมาณ 50 พวง ที่ได้สั่งแล้วก็มีทั้งการสั่งทั้งปลีกและส่ง โดยเฉลี่ยก็ 50 พวง ซึ่งธุรกิจอันนี้สามารถนำไปประกอบเป็นธุรกิจในชุมชนได้อีกนะคะ ใครที่อยากศึกษาดูงานหรือว่าอยากนำไปประกอบเป็นธุรกิจในชุมชนของตัวเอง สามารถมาดูงานได้ที่นี่เลยนะคะ ตามที่ที่เราบอกเดี๋ยวเราจะชี้แจงรายละเอียดไว้ในท้ายคลิปวิดีโอนี้ว่าที่ตั้งตรงนี้อยู่ที่เท่าไหร่ นะคะ ตัวอย่างแต่ละงานที่ได้นำพวงหรีดอันนี้ไปจัดในสถานที่ตามเมรุต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างให้ชม ค่ะ ทาง นักศึกษารุ่น 9 ของมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ ศูนย์การเรียนรู้คงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่ประจวบภัยพิราชมากนะคะสำหรับข้อมูลแล้วก็วิธีการทำดำเนินธุรกิจการทำพวงหรีดในวันนี้ค่ะ ขอขอบคุณมากค่ะ
ครับ
สมองสองมือที่มี รวมเป็นหลายความคิดดีๆออกมายืนตรงนี้ทำเพื่อเมืองไทยด้วยกัน
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เราเป็นคนไทยเปี่ยมความสามารถ
เป็นกำลังของประเทศชาติพัฒนาบ้านเมืองก้าวไกล
เป็นคนเหนืออีสานกลางใต้ก็รักเมืองไทยด้วยกันทางนั้น
หากเราร่วมมือร่วมใจ ทำสิ่งใด ก็ไม่เกินแรง รวมสร้างชุมชนแข็งแกร่ง